เออคือแม่ถ่ายให้มาเดี๋ยวถ่ายให้มา อ่า แม่พากไม่มันเดี๋ยวน้องพากเอง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะให้ตัดเอาตรงนี้ดูนะตัดเอา นี่นะครับ
ทางขึ้นครับ
เห็นค่ะ เฮียในนี้มันอาจจะมองไม่มองไม่ทันนะทันนะคะบางที่ก็แคบกว่านี้นะคะ อยากจะถามว่าสู้ชีวิต แต่ชีวิตก็สู้กลับเวลาจะไปไหนมาไหนเนี่ย
เรียนสู้ชีวิต
เฮียเรียมสู้ชีวิตนะคะ
เอาคนอื่นสู้ชีวิตไปด้วย
ดูทางดิ เออเอาคนอื่นมาสู้ชีวิตด้วยตรงนี้ ทางดีๆมีไม่ไปพระเจ้าบอกกูรู้เจ้า
ทางนี้เริ่มดีแล้วทางนี้เริ่มดีแล้ว
ฮะอันนี้คือทางดีนะคะเมื่อกี้น่ากลัวมาก ฮะ เห็นไหม
ไม่ได้มองเลย
ฮะเห็นไหมแล้วก็อันนี้คือทางดีแล้วก็เมื่อก่อนนะอันนี้น่ากลัวมากแล้วและแอมจะบอกให้เมื่อกี้เราเจอแมวอะครับเจอแมวเจอหมูข้างเจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
นี่มันลอกข้างเขาไปนะ
ใช่
มันไม่เป็นเหวไม่เหว
ใช่ทางขวาเหวนะครับ
มีล้อข้างเขาไป
ฮะ
เฮ้ยแล้วคนรถมามันจะหลบไปได้
ก็ถึงว่าดิ ไม่ใช่หรอกเขาปกติเขาคิดว่าไม่มีใครคิดจะสวนกับเขาว่ามีแต่เราเข้ามา
ฝรั่งมาแป๊บเดียวออกไปเลย
ฮะ ฝรั่งมาหนีกลับไปแล้วอะ ฮะเมื่อกี้ร้องไห้อะหนูอะ แล้วเจอมงแมวนะครับเดี๋ยวก่อนเราต้องบอกก่อนมงแมวที่นี่เป็นคนที่แบบหืมเอาจริงๆก็น่าตีเขาอะ เป็นแอมมาแล้วจะบอกเอออย่าเลยไม่เคยมา ไอ้แมวมันบอกว่ามาสักครั้งครับสู้ชีวิต คนเราต้องมีประสบการณ์
หาประสบการณ์ หาประสบการณ์
ประสบการณ์จัดเลยหยุด
ประสบการณ์
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ทางโอ้โห
เฮีย เฮีย
ดูทางนี่ทางนี่จะสบายเลย
เออ
ขึ้นเขาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพาตัวเองมาลำบากเลยเนี่ย <laughs> ดีนะครับดูนะครับ
ลงไปไขมันละลายในหลายกิโล
ถูกต้องไอติมที่กินเมื่อกี้จะอ้วกคืนแล้วกินได้แค่ครึ่งเดียวด้วย ดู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  อันนี้ให้แอมอัดให้แม่อัดไม่ได้แม่จะแม่บอกแม่เมาหัว
เมาหัวเนี่ย
ทั้งเมาทั้งเสียว ดูนะครับดูดูทางเลยนะครับ นี่กล้าพูดได้เลยนะครับว่าเฮียเรียมตามที่ใจใจซอเชอรี่นะครับ ฝากบอกซอด้วย ถ้าซอถ้าซอมาดูคลิปนี้ฝากดูบอกฝากบอกซอด้วยคราวหน้าเอาทีที่มันดีๆง่ายๆเลยนะครับ อาป้าหนูพานำตามนี่โอ้โหปวดหัวมากเลยน้องอะ
เดี๋ยวพี่ไม่ได้มาทางนี้
พี่ลี่ไม่ได้มาทางนี้ใช่ป่ะพี่ลี่ช่วยช่วยยืนยันหน่อยครับ
มาโดย
จะดูเฮียเรียมพามาทางนะครับ
อยู่บ้านก่อน
ไม่ต้องไปดูหมู่บ้านเขาไม่ต้องอยากเห็น <laughs> ไม่ต้องอยากเห็นนี่นะครับ นะครับ
โอ้โห เข้าไปตรงฝั่งนู้นมันเยอะ
ทางขวาเหวไม่กล้าดูเขาแบบมือสั่นจับโทรศัพท์ว่าได้
เออ
เห็นจากหางตาเลยข้างขวาเหวนะครับ ไม่กล้ามองนะครับเดี๋ยวมือสั่นกว่านี้นะครับพอมือสั่นปุ๊บโทรศัพท์จับอัดไม่ได้นะครับ
ลง
โอ้ เฮียเลี้ยวผมจะเบาจริงเย็น โอ้ทำไมวิถี biker มันยากอย่างเงี้ยแต่นี้ไม่ใช่วิถี biker นะ นี่ four wheel four wheel
กิโลนึง
เป็นสองเป็นสองกิโลกว่าที่โคตรโหดเหลือเกิน
สามกิโลกว่าก็มันเยอะกิโลอ่ะ
เนาะ อ่าเนี่ย
ไม่รู้ว่ายิงจะหมดหรือเปล่า
คราวหน้าเยเรมถามว่ามาเที่ยวด้วยไหมหนูจะบอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อน <laughs> ถ้าไม่มีทริปที่ดี
เลาะบ้านเขาจริงๆ
ใช่ เอ้ย
ไปไม่ได้ไปให้สุด
นี่นะ เบาๆนะคะไปให้สุดสุดจริงๆครับ ฝากบอกซอยนะครับถ้าดูผ่านคลิปนี้
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหย
โอ้โหแม่ผม
ขอให้ขอให้คนที่ไม่ชำนาญนะครับขอบคุณครับ
อืมไปไปไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่มงและพี่แมวด้วยนะครับ
คุณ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 
แน่ตั้งแต่มาเนี่ยเส้นทางเจอชั้นที่สองดีใจมากเลยครับ
อันที่สองครับ
อืมเขาบอกมาทำไมด้วยเนี่ย
เขาก็ถามในใจแหละ
อืม
ทางดีๆกูก็ทำให้ไม่มากัน
ต้องเข้า ดับเบิลยู พี เอส มามา
ฮะแล้วก็ฝากบอกถึงผู้ที่ทำอ่า Google Map ด้วยนะครับ Siri นะครับ ช่วยกรุณาทำทางที่มันง่ายๆนะครับ
นี่เจอไร่แล้ว เจอไร่แล้ว
เจออะไรอ่ะมัน
โอ้นี่เขาทำไร่กันเนี่ย
เห็นล่ะ มันเห็นไหมนะไม่ค่อยจะเห็นเลยนะ
เออ
อ่ะเห็นละอ่ะแม่ถือตรงหน้าอ่ะให้แม่ถ่ายหน่อย
อืมอ่ะ
นี่ไร่อะไรเนี่ย
นึง
อ่ะไล่อะไรดูดิ
แล้วพอไม่ต้องถ่ายก็ได้
อืม
อ่ะจับดูให้เขาถ่ายดูก่อน
เหรอ
ไล่อะไร
ไม่รู้
ถามว่าไล่อะไรลูกท้อป่ะ
ไร่อะไรเนี่ย
ใช่ลูกท้อไหม
ตอนนี้ลูกก็ท้อมากเลยครับ
ลูกท้อนะ
เออนะ ตอนนี้ลูกท้อมากเลยครับ
น่าจะเป็นลูกท้อป่ะ
นั่นแหละลูกก็ท้อตอนนี้ดูทางดิ
ไม่ใช่เข้าบ้านเหรอ โอ้ทางเนี้ยไปไม่ได้หรอกมั้ง
โอ้โห
โอ้ เนี่ย
โหแล้วนะพรเอาดีๆ
เข้าบ้านเขาหรือเปล่า
เห็นไหมเห็นนะ
โอ้
แอมบางแอมปีไอกันนะแอมกลัวว่ะ เห็นไหม เห็นแต่ว่าแอมกลัวจังอะโอ้ย นี่เดียวฮีเลมนิ่งๆนะฮีเลมนิ่งๆ เช็คทางก่อนเช็คทางก่อน ให้แอมลองดูไหม
อันนี้อยากให้พี่ชายค่ะ
อืม
ของฝาโล่งนะ
อืม ลองดู
แล้วดูไหมดูแอมดูให้ ยัง ยังไม่รู้จักการถ่ายถ่ายคลิป น้องครับมีคนขึ้นมาบ่อยไหมอ่ะ มีคนขึ้นมาบ่อยไหมครับ มีใช่ป่ะ แล้วอีกนานไหมก็จะรู้ตรงนี้ครับ
นานอยู่ครับ
โอ้ทางไม่น่ากลัวกว่านี้เนาะ
ประมาณนี้เลยครับ
มีอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ ประมาณที่สวนนี้ประมาณนี้ครับแต่ถ้า
ฮะ ไปเลยไปเลย ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไป เออตรงไปเลยตรง ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงตรงตรง เอกตรงไปเอก ตรงไปเลยตรงไปเลย
ตรงเองตรงเองตรงมาแล้วทิ้งตรงลงไป
เอ้ย ตรงไปเลยตรงไปเลย โอ้ย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายมาซ้ายไปซ้ายไป
ซ้ายซ้ายนี่ตรงตรงเลยตรงเลย ตรงตรง
เออ
ตรงไปตรงไป
หาเรื่องมา หาเรื่องไป ซ้ายไปซ้าย เฮ้ย ทางนี้ไม่ไป ไปทางลุกละไปทางนี้มันไม่เคยไป โอ้ย ไม้ป่าทั้งนั้นเลยโอ้ย โอ้ย เหนื่อยเลย ทางดูดิฮู้ ป่าทั้งนั้นเลย แล้วทาง ไม่มีบ้านคน ดูทางดิ ขึ้นมา ล้อตกหน่อยก็ไปไม่ได้แล้ว โอ้ย
เป็นหมู่บ้าน
บ้านหน่อยเดียว
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่ามาจากทางเส้นทางนู้นอ่ะ
เส้นห้วยยิงเท่า
พี่ก็ทำอย่างนี้เลยพี่ก็ยกมือให้อย่างนี้เลยวิธีเกิดเยอะยกมือให้
สุดยอดจะบอก
หนูหนูจะร้องไห้ให้ได้เลย
อ่ะเร็ว
เออพอแล้วไม่ไปแล้ว คิดถึงหน้ามากเลยดูรถดิครับ ไปต่อจ้า